สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี หลังจากที่ผ่านมานะฮะได้นำเสนอเรื่องราววิธีการดูดวงได้ด้วยไพ่ป๊อกนะครับ โดยการนำเสนอความหมายของไพ่ป๊อกตั้งแต่หมายเลข A นะครับ แล้วก็ไพ่ที่แทนตัวบุคคลแจ็คแหม่มคิงนะครับ 7 8 9 นะครับ วันนี้ถึงคิวของไพ่หมายเลข 10 นะครับ มาดูกันว่าไพ่หมายเลข 10 นั้นมีความหมายว่ายังไงนะครับสำหรับหมายเลข 10 ก็จะสื่อถึงเรื่องของการงานลาภผลมรดก ทรัพย์สมบัติ อสังหาริมทรัพย์ การลงทุนธุรกิจ หรือว่าหน้าที่การงานก็ได้นะครับ ส่วนความหมายนั้นนะฮะเริ่มต้นเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าสีแดงเป็นไพ่ในแง่บวก ถ้าสีดำเป็นไพ่ในแง่ลบนะครับ สองใบนี้นะครับมาเริ่มที่สีแดงก่อนนะครับ10 โพแดงกับ 10 ข้าวหลามตัดนะครับ10 โพแดงจะบวกมากกว่านะครับ10 ข้าวหลามตัดก็จะเป็นรองนะครับ มาเริ่มกันที่ 10 ข้าวหลามตัดนะครับ ความหมายของไพ่10 ข้าวหลามตัดก็คือ การเงินลาภผลมรดกทรัพย์สมบัติการลงทุนธุรกิจต่างๆนั้นนะครับ หรือว่าหน้าที่การงานจะประสบผลสำเร็จระดับกลางนะครับ หรือว่าดีปานกลางจะต้องได้มาก็จะมีอุปสรรคมาบ้างนะครับ แต่ก็สามารถที่จะ ได้ตามที่หวังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีอุปสรรคนิดหน่อยคือเหมือนกับว่าต้องช่วงชิงมาต้องไปแย่งไปแข่งขันมาจึงจะได้นะครับ ส่วนใบที่2นะครับหมายเลข 10 โพแดงนะครับ หมายเลข 10 โพแดงนี้จะดีกว่า 10 ข้าวหลามตัดก็คือจะได้สมหวังนะครับ ได้มาง่ายกว่าไม่ต้องไปแย่งใครนะครับ ได้มากกว่าที่คิดไว้ สมหวังทุกประการนะครับ ในเรื่องของการเงินลาภผล มรดกทรัพย์สมบัติการลงทุน หุ้นส่วนนะครับ หรือว่าธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าหน้าที่การงานมีโอกาสสมหวังแน่นอนนะครับ ต่อไปไพ่ที่เป็นสีดำนะครับ เป็นไพ่ที่มีความหมายในเชิงลบนะครับ ไพ่สีดำนี้มีความหมายในเชิงลบ โพดำจะลบมากกว่าดอกจิกนะครับ มาดูกันที่ไพ่10 โพดำกันก่อนนะครับสำหรับความหมายของไพ่10 โพดำนั้นก็จะสื่อถึงว่าการลงทุนธุรกิจต่างๆ การเงินลาภผลมรดก สิ่งที่คาดหวังหน้าที่การงานจะมีความทุกข์ร้อนใจนะครับ ถูกฉ้อโกง มีโอกาสโดนปล้น ทำธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆ มีโอกาสขาดทุนนะครับ สุดท้ายของเราก็คือหมายเลข 10 ดอกจิกนะครับสำหรับไพ่หมายเลข 10 ดอกจิกนี้ ก็จะสื่อถึงว่าธุรกิจต่างๆ การเงินลาภผลมรดกสิ่งที่ได้รับมานะครับ หน้าที่การงานไม่จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่นะครับ จะได้รับผลสำเร็จแต่ว่าต้องมีกลอุบายมีเทคนิคมีเทคนิคนะครับเข้าช่วยจึงจะประสบผลสำเร็จนะครับ จะไม่ได้อย่างง่ายดายโดยเด็ดขาดนะครับ นี่คือความหมายของไพ่ทั้ง 4 ใบ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ